หลวงพ่อเป็นยังหรอ
ตัวจะได้สัมภาษณ์ตัวแทนเพิ่น
ฮัลโหลฮัลโหล1 2ครับก็ วันนี้นะครับ เป็นการถวายภัตตาหารเพลนะครับให้กับเจ้าภาพ ที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมก็คือคุณ อนงนะครับ อนงบรูซนะครับประเทศเยอรมนี อนง782นะครับผม เพิ่นเขียนไว้อย่างสารซื้อเพิ่นอนง782นะครับเพิ่นว่าสงสัยเพิ่นโชคลาภ782นะเอา ทำบุญแล้วเอาอีกเที่ยวนี้นะครับผม782อีกคือเก่า นอกจากถวายภัตตาหารแล้วนะครับก็ยังจะมี การถวายผ้า สำหรับพระพุทธรูปนะครับ2 องค์ ที่อยู่ในวัดนะเปลี่ยนผ้าพระพุทธรูปให้ใหม่นะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็จะ นำกล่าวคำถวายเลยนะครับผม
ถวายก่อนเย็นเพิ่นเท้าตามาอยู่
ไหว้พระกันก่อนนะครับผม เอากราบ บ่เป็นยังบ่เป็นยังบ่ต้องลุกมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าจังไดล่ะอีแม่คำถวาย <laughs> มาสร้างลืมดีกว่า ถวายธรรมดาเอาภาษาไทยนี่แหละเนาะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีแม่อนงบุตรเป็นต้น และก็เพื่อนร่วมงาน บริษัทร้านค้า ที่ทำการค้าการขายด้วย แล้วก็เพื่อนในห้องไลน์ ขอน้อมถวาย ภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับที่ข้าพเจ้าได้นำมาถวายนี้แล้ว เมื่อรับแล้วขอความสุขความเจริญจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายไปตลอดกาลนานเทอญสาธุ
เขียนที่จับเตียงกับพ่อ
ตัวมัดนี่มึง
รับพร
แล่นจดจด
งานรับพร
เอาอยากนับแค่นี้พ่อ พอพักไว้
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสังครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชาตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัน ตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวะวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวันธนาสิริสนิจังวุธา ยิโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิมินาปุญญกเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา ปการาจะมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจะพัมมมารา ตุโรกปาราจะเทวตายโมมิตามนุสาจะมัจจตาเวริกาปิจะสเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตาทิเมสุขัง เทนตุขีปังปะเพทโวมะตังอิมินาปุญญกเมนะอิมินาอุเตเสนาจะขิปะหังสุระเพเทวาตันหุปาทานาเสทานัง อิมาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายาชาชาโตภเวภเวอุชุติตังสติปัญญา ยัมหินามาราระพันธุโนกาสังกาทุนจริเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถ นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมันเตโสธมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา อาทาสิเมอากาสิเมยติมิตาสขะจะเมเปตานัง ทัชชาปุเพกตมนุสารังนาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัทายาเอวังติทันติยาตโย
ยันจะโคทักขินา
ทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายสถานะโสอุปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานัง
มุทาจัก
ตาอุราราภารัญจะภิกขุนางอนุปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโก
ยัสวัฏโก
ภรวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสาพทาทุขโรกภยาเวรา
โสกา
สันจุจุปัทวาอเนคาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสาชยสิทธิทานัง
ลาภัง
โสติภคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยาสวา
สตวะ
สาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
อาคันตุ
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ภวันตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ภวันตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ชยันโทโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตบัลลังเก
เส
ปะทังวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต
ปโม
ทันติสุนัขตังสุมังคลังสุปาคาตัง
สุโหทิตัง
สุขโนสุโมโหโตจตุเยทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมัง
วาจากัม
มังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินัง
ปทักขินา
นิกัตตวานลพันตันเทปทักขิเน
โชคโชคเด้อบาดนี้
เราย่องคอยถือปัดด้วยนะ ไฟปัด
โอ้ยยังไม่มีตัวอยู่ ยังไม่มีตัวอยู่
แม่นเลยเนี่ย82
เอ้า ตายเจ้าถามไอ้แก้วระวังไหนของกูหน่อยพี่ตา
ลงหนึ่งสอง
เก้า เก้า
มื้อนี้เป็นมื้อ เลี้ยงภัตตาหารเพลนะครับเด้อ อยู่เมืองนอกเมืองนากัน เลี้ยงได้คือกันนะครับ เลี้ยงอยู่อุดรนะครับ เจ้าภาพเพิ่นก็คือคุณแม่อนงบรูซนะครับ782นะครับผม โอ้ยเป็นตะเงินพี่น้องมันมีตัวเลขนะมีที่ผมละเงินหลาย อันชื่อคนมีตัวเลขนี่เนาะ เว้ยว่าท่านถวายปัจจัยทั้งหมดมีวันละลอตเตอรี่782เอาทำแม่ คุณแม่เอาซองไหม เอาซองมาเอาซองมา
เป็นแอดไลฟ์กลุ่มไลฟ์เพื่อนเนี่ย
แม่นอยู่
กดเข้าไปเห็นรถเลย
แม่นเห็นครับคุณแม่
แล้วผู้สาวทุกนี้คุณหัวจักจะเรียกกันนะ
สาธุโอมธรณีคงมันหายะมหายะยะมหายังพระแม่ธรณีหรือยังอยู่ในปฏิสังขายโยนิพุติงตันตี อ้าวให้ฮอดให้ถึงเมืองเยอรมันเด้อบาท
ไปนะไปนะ
เอามาจากซองเหรอแม่ ที่ซองบ่ ได้แล้วได้แล้ว นี่ตีซองพอแล้ว ได้ยินว่าคุณพ่อ คุณพ่อ98ได้ยินว่านี่ บ่มีตัวเลขจังใด สำคัญที่สุด782
ใช้ยากว่าหันใช้ยาก782ซื้อบอกเลข
เอาอันมันอันนั้นมัน
ก็ความบ่อย่าง
ไม่ได้บอก
ของ482 8 8 4 2อันนี้มัน7บ่แน่เนี่ย7หลักร้อย ข้างกับข้างหลักร้อยเนาะ
งามอยู่เด้อจีหลวงพ่อ
งั้น ข้างข้างหลักร้อยอะไร7แต่บ่มีเลย
อาจารย์เป็นหลวงพ่อ คนนุ่มอยู่
งั้นอยู่ว่าอยู่เนาะ
หลวงพ่อรถหลวงพ่อรถเจ้าเรื่อง
เอานิมนต์ฉันครับบาน ขออนุญาตสต็อปกล้องไว้อย่างน้อยเท่ากัน
ของอาจารย์จะได้ครับ